พริกแห้งพริกสด กะหล่ำปลีนะคะกะหล่ำปลี พรุ่งนี้เช้าลูกออกขายตี 5:30ออกจากบ้านนะคะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าหน่อย หัวไชเท้าก็สวยสวย เขือเปราะมะเขือยาว หอมแดงกระเทียมหอมใหญ่นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยงามมากเลยจ้า รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วค่ะพรุ่งนี้เช้านะคะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วค่ะพรุ่งนี้เช้า อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยนะคะ มาพี่น้องมาใครอยากกินมะเขือ หอมใหญ่หอมแขก กระเทียม มะเขือเปราะมะเขือยาว หัวไชเท้ากะหล่ำปลีนะคะ หลายอันหลายอย่างนับบ่ครบดอกพี่น้อง ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ ผลไม้ผักสดรถพุ่มพวง ถ่ายคอนเทนต์กลางคืนเลยนี่ สวยงามมากเลยผักหน้าหนาว พริกขี้หนูแห้ง พริกขี้หนูแห้งยายตากเองนะเนี่ย รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้าพรุ่งนี้เช้านะคะ เป็นพ่อค้าแม่ขายก็ลำบากสักหน่อย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ